สวัสด well. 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 ีพี่น้องทักทายสบายดีเอชซีสุขุขวดเนอะพี่น้องวันนี้เราพบกับสองบ๊อกดีใช้ด้วยน้องพี่น้องเมื่อนี้จะเป็นมือที่กะดีใจเติมในพี่น้องซึ่งทีใหม่กับส้าจะคอยที่ตาลที่ตอนนี้เนาะมาอนน้องพี่น้องเนาะซึ่งว่าเขากับบทเหตุเนี้พี่น้องจุกน้องใหม่ถ่านะเนาะเบางทีโดถ สิตอนนี้มาเองกับสิฮอดมือเดียนะพี่น้องแต่ว่าค้ำประมาณแปดมุกคนน่ะพี่น้องถูกหนึ่งสองถูกหมดสองสามถูกหมะแต่ว่าตอนนี้บอบบี้มีข่าวดีใช่ไหบอกก็ดีนะพี่น้องเพราะว่าบอบบี้ไปไทยแล้วทีหนึ่งนะก็กลับดุพี่น้องป้าดุไปฝุ่นกันกินฮอตดุแห้งแห้งพี่น้องโท่มือหนึ่งเท่าเท้าเดียเท่ห้าดุนะพี่น้องมาวันนี้บอบบี้กับมาฟีแอคเตอร์น้องพี่น้อง มาเบียดกันซึ่งมามาเห็ุไปแจงเกิดให้ลูกเนาะแต่ว่าไปแจงเกิดแล้วบพท่านมีความคืบหน้ายังเล่ยเพราะว่าบอบี่ไปวางที่ไปหลอกนี่จะไปเห็ดงานแด็กก็ถ่ายคลิปนั่งน้องหง่องเห็ดบ้านแห่งงานเล่ยนะไรนะเบียดลูกขึ้นผลเล่ยน้องชายชีวิตจุผลเล่ยในการเชียเอาดูเครียดอยู่หันแหละแในการท้าเฮาวตองเอาเขาหุ้งเขียนหฮาวตองให้มันไัย อนันนั้นนีบาเจนเกิดมันจะง่ายเนาะพี่น้องเนาะบอบบีก็บเบิกับมาเฮดเพราะว่าตอนขอดุทางฟังไทยเพื่อนว่าเป็นยังคือห้องหมอหันดุห้องหมอถ้าฟังไทยเป็นเกิดโรงหัวใจวายคือบาเฮดหายบาเจนเกิดนะบอบบีกับอยู่ทางอันไหนเพื่อนกับห้องหมอนั่นไหนเพี่น้องที่บอบีเกิดดุนะเพิ่นกับ่าเฮดบอบอบบีกับ่าเฮดเท็ดแด็กก็เชียรค่ะถ้าไม่เงี้ยยังทุกอย่างเนาะพี่น้อง แต่ว่าบอบบีไปเอามันบ่อไล่เนาะแสดงว่ากับบ่อไล่บอบบีก็ได้ไปเห็ดใหม่เนาะเห็ดใหม่กันมบเตยเกินหันบอบบีจะให้เรนองหรือว่าอย่างนี้่แหละปีใหม่เพิ่นสีมาอยูบ้านที่ตึงช่องคือฟื้นกระกลับเนี่ยน้องได้เอากระชายพักให้ปีใหม่ซื้อเมื่อไหรเนาะใบเตยเกินแต่ว่าหาบุ๊บบีไผ่เมื่อกันอันนั้นกับฝากเอาพี่น้องชายน้องอั้นหันไปพักให้ พาขึ้นเมื่ออันนั้นพี่นาะอันเนี้ยเมื่อนี้บ๊อบบี้กันนี่ข่าวดีพี่น้องสุติกายกันไล่เนาะพาสปอร์ตจอรนี่ได้่น้องอันนั้นเบิร์ตเจสพัฒน์ผมได้เนี่ยเนาะอันนี่ยหน่อยเนี่ยเบิร์ตเจสพัฒน์เพราะว่ามันเสียน่าจงเสียแต่กันไปพบกับบ๊อบบี้ได้เนาะบ๊อบบี้กันตบหน้าไหม่ได้เนาะทั้งร้านสองหมอครับบ๊อบบี้ไปเอาอยู่อันน่ะ แค่วังก่อแค่พี่ประสาทพี่น้องดูป้าพี่ประสาทได้บกักได้นะมืออืน่นบ,บ,บ่บี้จะแปลอีกแต่ว่าบ่หุว่ะก็เจ้าสิภาคับตอนใดเพราะว่าโดยพี่เจ้าหนี้เอาเมือ่บอเอาบ๊บี้หรือเอาลายนะพี่น้องเบอร์บอบเจ็ดพันบาทเด้อตัวนี้บ่บี้ว่าซับไปซับมาเบอร์เจ็ดพันบาทพี่น้องว่าม,มาเพ่งเนาะแต่ว่าจะเอาขึ้นน้ำการพร้อมกันเลยตอนนี้สิไปอยู่กับเด็กก้ยกอยน้องเนาะซาร์เซกอย ได้นะแพ่คุณเพงเขาเจ้านัดผ่นสองาทิตย์ได้หรือเปล่าสองอาทิตย์แต่ว่าในสองอาทิตย์กะบ่เหะเนาะพอดีครบอาทิตย์หนึ่งยเนาะพี่น้องได้อาทิตย์เดียวหนึ่งเนาะก็ไหวตือทาทาเฮิตไม่กะประมาณสามมือก็ได้หรือเปล่าเฮ็ดด่วนแต่ย้อนมาด่วนเน่ะกะแจกเชียร์เล่ยมันกะได้เขาเจะมาสองอาทิตย์ก็ได้เอามาสองอาทิตย์แต่ว่าไรอทิตเดียวเนาะก็ดีใจนะใช่หรอเ ตัวนี้น้องไหม่นี่บ่างอย่างน้องเสียไปอันน่ะแกงพี่น้องกับโบเ็นสามพันมาดชงน้องอุ่นเราไปเอาหมกม่วงมันแต้เนาะตบน้องไหม่สองหมอพี่น้องเอ้ยเอาเมื่อกรุงเทพเนาะเพราะว่าเ้ากิโลจนตัวครับเอากะเออดื่มไปพี่น้องนี่พี่นุ่นน้ำเอรุนไหนพี่น้องพี่นุษย์เด็กกัสกอยพบผิทานผีดจนนี่เด็กะอันนั้นพี่ใหม่หาโคตรนึกพี่น้องโอ้ยอะไรนี้เด้อ วัส so, like so, like like, like ีจะจ์น like, well, so, um, ี่ไปทำงานในไทยด้วยเนาะแต่ว่าอันนี้พี่นนองเอ้ยจริงๆนงไและเนาะ้องบ้านอันนั้นลายเนาะอยู่บ้านก็อยู่ไปสื่อบัารก็เบิรตประมาณจะอะไรจะปีวะปศ2 0 0 3แต่10ปีพี่นอะ10ปีจังเบิด์ต2 0 3หจังเบิร์50ปี ไปสิน้องเก่งมาบ่ o ีสิอันนั้นตบบ่บีตบแล้วบ่บีก็อันนั้นเด้จะหายทุกอย่างก็ตบใหม่อีกแต่ก็มันจังบ่บูดนะพี่น้องมันอยู่ได้ได้มื้ออยู่เลยเด้อบอกว่าหลาแล้วว่าตอนนี้ได้แล้วบ่หึงเนาะอาทิตย์เดียวบ่หึงคิดว่าอีแม่ว่าาให้เอาจนนี้มื้อนเป็นหยังบ่บีกเลยว่าสิขึ้นก่อนขึ้นฮอดดุเนาะมาพอดีก็หลาวัดแต่ก็ขึ้นอกันเพี่น้อง đi chạy này, chẳng may bao bì bị này, có thân ba tên à, không có thân, tôi không làm anh

ต้องนักตาย่อาปูนท่าก็ยังสีตกอีกคือเก่าไหนพี่นต้องหต้องนต้องต้องนตายยังสิถาห้ามจอนี่่นไปตัวตเตียมโตเลยไห้พี่นอตัดขอตัดผมแบบว่า มันนอกสเขาวกุ้งนะก่วยบอ่าะททงใหญ่มันมีช่องทงเนาอเอขึ้นยังไรที่ตุ้มอันุองเหเดีะยวเมื่อไรได้หระว่าาบันนั่งรถุดได้ต่อ กาแฟตุ้มอีกนะพี่น้องเนี่ยจุดขนมนไหมฮะมันเป็นหน่อเหี่ยวบิดดินค่ะพี่น้องมันจะอยู่ได้เป็นปีพู้ไหนอันนี้เพราะว่าเขาเอื่ยนี่รึเาหน่อมันต่างดินมันอยู่หืงหมดแหละ กระเทได้อยู่แค่สองคำเมือถ้าใส่ตู้เย็นก็ได้เฮ้งเป็นเดือนสองเดือนแต่บางทีนัดตู้เย็นแหละเฮ็ดทุ่งจอยู่จอยฝากขี่นอข้างขันไข่ขี่นอเพราะว่าอยูบุตรมันสือแพะโดหนึ่งสี่สิบหาว่ะอัดจู่จ่อยไปสือแพะลายตัวใบไอ้ทุ่งนึง เราไปตุอีกนะพี่น <Huh? S 2> ้องน้องใช่ถุงใหญ่กูเดี๋ยวนอรังนใส่น้องสนี้องนอรังดินตนอรังนเก่งใหมนะเก่งใหม่ออุดเนอ้นมะขอเาดกินขนม chọn đúng Đó Nó muốn ván cái tay con không cũng thế thôi từng đại nghe mấy tầng này ra của nó đang lên thẳng tham thì xuống Thái อืจนไป้ฮ่าอีกแล้เไม่มาเหรอ่นบุรีกับลุกนะเดี๋ยวจะมาได้ไ thùng thả ha bỏ phỏng mặt, diệt chăm mất thùng thì bớt đấy đi. Nhạo rồi đấy, Nó thang ngạo rồi sao ăn bò nó người há mà khai em là mẹ là Hãy subscribe cho kênh Để you

พี่น้องมันเขาหายเลยน้องทีน้องเขาก็มาตุบแบบนี้ได้โมเมนต์สิบเอยังเขาโมเมนต์สิบเาอหนันได้ได้ได้ซี้ท้งโมเมนต์สิบห้าใหายแต่ก็ได้พี่น้องต้องมาตุบอีกให้มันดพดๆแต่ก็อ่อนเหาะเนาะเขาก็เอ๋อพี่น้องตัวนี้บอกวี้ตุบเส้นหมอนหนึ่งนั่นเนาะเพื่อนบ่ให้การเสียเวลาแล้วมันก็ท้งมันก็สิบเอน้องทีนอเพราะมีตุมเส้หมอนหนึ่งเพราะว่าตุบช่องหมอนี่ มันมันมีทงหน่อยนี่ทงหน่อยพี่น้องมืออื่นจะใส่ทงหน่อยเบิดตัวนี้ยังว่าทงใหญ่พี่น้องอยู่ทั้งอยู่ในตู้เย็นบอบดิ้เฮ็ดจังสีไแตกะเฮ็ดแบบนี้ต้มแบบนี้แ้่พี่น้องแต่ก็อ่านี่ยังว่าเขาอื่นต้มแบบนี้แต่ก็ไม่ได้มันพูดแต่เอาใส่ตู้เย็นไว้น้องพี่น้องใส่ตู้เย็นได้ได้ฮกทงเลยพี่น้องพอดีเก่าทงพอดีเป็นเก่าทงเลยเนาะพี่น้องเลยให้เบิ่งองยังเบิ่งหนัง บอบีซ <ersch> so so ื be, so end, like ้อมาบอบีบาทสิบเก้าบันที่เช้าสามเช้าสี่เนาะแปลว่านังจนมันแหงเบิดมันบนไหนเน่าได้พี่น้องมันมันแหงเอาเมื่อเอาบอบีสิแบรซื้อถาว่ากิตานแบรอันน์บอบีก็สิเอาเมื่อน้ำเนาะเพราะว่าห้าวเอาดดดพิจารณานี่นะมันก็สิได้คล้องร้ายแต่ก็สิเอาห้อยน้ำเนาะพี่น้องต้มถาปีใหม่ สวัสด,ดีปลาลูกมงสวัสด,ดีปลาลูกสวัสด,ดีง,ง,งามๆบ่นเ,นเห็นนีออ่ดปลาลูกมา,า,า,าน,นีน่น้องอ้นมาแต่ใส่นอ้องอ้นมาแต่เนื้อมาแต่ที่ดนจะบ,บกอกเออน้องอ้นติดเกมให้ยังบอกกระปกกระปกกะตกนะกตัวัสบบาเมื่อกตนะเื่ตุ้นบะักกว่าม่ีักน้องแข่งเหักคิตัว หางเครงไ้หางคิดตัวหางไอ,อ,อ้บ๊อบหอพี่นอ้องไอ้บ,บ๊อบบีสือขนมทงหนึ่งประมาณส,าส่ร้างเสื้อ้าบาทไา่หาพี่น้องกินจนเบิร์ดผู้เดียวกินโมเบิร์ดสิไปใสต่ตเยนินมาป๊ะไปกินมะอ,อื่นพขาเนาะจะมาแต่ใส่เดี๋ยนี้อมมเาแต่เลือปองเะไม่แต่เลือดม่ปอกไ้มะส่งก็พอพอมาช่อตายค่ะมีแต่พอชงมา่ะไม่มได้สิะ แม่กนที่หัวแม่บอกได้มาส่งหมดค่ะแม่เป็นยังคือบ่มาส่งแม่จีแม่บอกว่าจีไปขายสิแม่จีไปขายสิเออแม่จีไปกับไผไปกับไปกับพ่อน้องอ้นคือบ่ไปน้ำค่ะก็จีไปเบิดฮะก็จีไปเบิดลพ่อไหวไหมพ่อไหวไปน้ำเออเป็นยังเก็อ้วนได้เปล่าขี่ขี่เดินชาดิ่งอะไรสิหน้องอ้วนเดาดุไปน้ำเนาะแม่เหรอ น้องอ้นมากคิดเส้สูงเนาะมันบอกเป็นอ่ะไอบอบบี้กับข่ากน่าไหวเลยเนานนะพี่น้องะบุ๊บวันสี่จะย่งกินแน่แต่ก็สิบอ,บอกกันะไรเนาะบอกกันนี่ว่าเอออยากบัดนี้กันสิบบ่ได้ไม่ไปซอยเ,ยเลยมีแต่ว่าไปหากลุ่มตัวเองเนาะพี่น้องเนาะไปหากลุ่มตัวเองเนาะบอบบี้กับนี่พาละนี่ดุนะพี่น้อ่ะ้าม่ามีดุก็สิบอก,บอ,กอันนี้นองเนาะอันนี้เมื่อพร้อมกันเลยเนาะ เด็กอะเอาคนห้องกับพีผิดพลาดกันได้ตั้งแต่ตอเนาะโดยบางคนโดยโดยโดยตอนมันปวดบอบดี้ก็เสียเอาออกไหวเด็กพี่น้องมาใหม่เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ้างเออเจอกัมคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้น้องโอนโอนข้อตัข้อตัลาไปก่อนเด้อ น้องอ้เป็นคนหูด้วยคนขี้ดื้อคนหูคนหูเออคนหูอ่ะน้องน้องอ้นเล่นทอดสาบคนไหนไม่ปอออืมจะเป็นคนหูวะตัวขี้ดื้อคนหูคนหูหักูว่าไม่มีนะเดี๋ยวเฮ้ยมันสบายดีป่าดุมืองสบายดีป่าดุอง แม่ก๊อดพี่น้องเลยแม่ก๊อดแม่กอดเอาไว้เจอกันใหม่เลยพี่น้องเลยคลิปหนะ้าสำหรับคลิปนี้พ็ตัวลาไปก่อนพี่น้องเออบ๊ายบ,ายบายังบ๊าย